สวัสดีครับ Organic Farm TV วันนี้ก็ จะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ คือจะไป สักการะพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่อง ไม่ใช่ขึ้นเครื่องสิครับ รอขึ้นเครื่องที่อุดรธานีครับ ซึ่งก็เป็น ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ มีโอกาส ได้เข้าไป สักการะพระบรมศพนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึง กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมีความตั้งใจที่จะอยากจะมา สักการะพระบรมศพ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ดอนเมืองครับ นี่ก็เป็นบริเวณจุดทางออก ของการเข้าสักการะพระบรมศพนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปในพระบรมมหาราชวังแล้ว เราก็จะออกมาทางจุดนี้ครับ ซึ่ง ข้างใน เจ้าหน้าที่ก็ได้ห้ามไม่ให้ถ่ายรูปและวิดีโอนะครับ ก็ ออกมาแล้ว จึงมาถ่ายจุดทางออกให้กับเพื่อนๆดูครับ มาประมาณ ถึง6 ทุ่มนะครับ ได้เข้ามาสักการะจริงๆ เวลาประมาณ ตี 5:45 ได้ครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นบรรยากาศด้านหลัง มีความมืดแล้วนะครับ ก็ครบทุกรถครับวันนี้ไล่ตั้งแต่รถยนต์ส่วนตัวเครื่องบิน แท็กซี่ เดิน รถทัวร์ เยอะแยะต่างๆมากมายครับ การไปวันนี้นะครับ ผมไปถึงประมาณ6 ทุ่ม แล้วก็ไป เข้าแถวเพื่อ ต่อคิวเพื่อที่จะสักการะนะครับ ประมาณตี 1สนามหลวงเขาก็จะเปิดตอนตี 3:30ครับ แล้วก็ เข้าแถวไปคนถือว่าเยอะเยอะมากนะครับ นี่ขนาดว่า วันธรรมดาเยอะมาก ได้ยิน ข่าวว่าตอนนี้ ที่เปิดให้เข้าสักการะครับ ตอนนี้ยอดก็ประมาณ 2 ล้านกว่าคนแล้ว ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนครับ ก็ถือว่า พระองค์ทรงมี บุญคุณต่อปวงชนชาวไทยนะครับ ให้ประชาชน ปวงชนชาวไทยได้อาศัยบารมีได้พึ่งบารมีท่านครับ หลังจากที่เข้าคิวเสร็จครับ ก็ได้เข้าไปสักการะประมาณตี 5:45ครับ เปิดประมาณตี 3:30ครับ แล้วก็เข้าแถวไปแล้วก็ได้เข้าสักการะประมาณตี 5:45ออกมาก็ประมาณ 6 โมงตรงพอดีก็ บึ่งรถกลับมาเลยครับ ก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับ คือภูมิใจนะครับที่ครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาส เป็นส่วนหนึ่งที่ไป สักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ผมก็จะน้อมนำพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน แล้วก็ จะนำสิ่งดีๆนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้ กลับไปสู่สังคม แล้วก็เป็นอีก แรง หนึ่งที่จะทำให้เกษตรอินทรีย์กลับมาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยครับ เป็นอีกแรงหนึ่งที่ผลักดันและส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ในไทยว่ามันสามารถทำได้จริงดังที่ พระองค์ได้ตรัสไว้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับอวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรครับ เดี๋ยวมี คลิปใหม่เดี๋ยวจะมาลงให้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ